ขอเจริญสุข ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ใน คลิปธรรมะเพื่อชีวิตใน วันนี้ ถือว่าเป็นคลิปที่ อาตมาภาพจะปรารภสั้นที่สุดโยม เพราะฉะนั้นในคลิปธรรมะในวันนี้จะพูดเรื่องของผัวผัวเมียเมีย โยม พูดเรื่องของคู่ชีวิต นะที่ ในทางพระพุทธศาสนานั้นตัดเรื่องของ ผัวเมีย หรือว่าสามีภรรยาไว้อย่างไร ซึ่งมีอยู่สี่ลักษณะนะ โยมก็ลองพิจารณา ดูว่า สามีของตนเป็นอย่างไรภรรยาของตนเป็นอย่างไรลองพิจารณา ประการที่หนึ่งคู่ที่หนึ่งคู่ชีวิตเนี่ย สามีภรรยาคู่ที่หนึ่งเรียกว่าผัวผีเมียผี นะโยมผัวผีเมียผีนะคู่ที่หนึ่ง คู่ที่สอง ผัวผี เมียเทพธิดา คู่ลักษณะของผัวเมียคู่ที่สามผัวเทพบุตรเมียผี ลักษณะ คู่ผัวเมียคู่ที่สี่ ผัวเทพบุตร เมียเทพธิดา มีสี่คู่นะโยมนะมีสี่คู่ คู่ที่หนึ่ง ผัวผีเมียผี ผัวผีเมียผีเนี่ย ถ้าคู่ชีวิตของใครนะ เข้าในข้อนี้ ผัวผีเมียผี ก็สรุปแล้วก็คือ คู่สามีภรรยาคู่นี้เนี่ย หาความเจริญไม่ได้แน่นอน ส่วนคู่ที่สอง ผัวผีเมียเทพธิดา ผัวผีเมียเทพธิดาเนี่ย ลักษณะอย่างนี้เรียกว่า ผัวเป็นคนที่ไม่ดี แต่เมียเป็นคนดีอันนี้ยังพอที่จะ หาความเจริญได้เพราะว่าฝ่ายผู้ที่เป็นภรรยาฝ่ายเมียนั้น ยังมีคุณธรรมยังมีความดีอยู่ ยังพอที่จะหาความเจริญได้ คู่ที่สาม ผัวเทพบุตรเมียผี ผัวเทพบุตรเมียผีนี่ก็ เหมือนกับคู่ที่สองลักษณะเหมือนกับคู่ที่สองคือผัวเป็นคนดี แต่เมียเป็นคนที่ไม่ดีอันนี้ก็ยังพอที่จะหาความเจริญได้อยู่เพราะว่าอาศัยคุณธรรมความดีของฝ่ายสามีที่มี ลักษณะ คู่ สามีภรรยาคู่ที่สี่เรียกว่า ผัวเทพบุตร เมียเทพธิดา ถ้าครอบครัวไหน สามีภรรยาคู่ไหน เข้าในลักษณะของคู่ที่สี่อ่า คู่ที่สี่ก็คือผัว ดีเมียดี ชีวิตครอบครัวย่อมมีความเจริญรุ่งเรืองแน่นอนโยม เพราะนั้นธรรมะเพื่อชีวิตในวันนี้อาตมาภาพขอเสนอเป็นคลิปสั้นๆ ก็แล้วกันส่วนในวันพรุ่งนี้ให้ญาติโยมติดตามอาตมาจะได้ปรารภถึงหน้าที่ ของสามีว่ามีอะไรบ้างหน้าที่ของภรรยา ว่ามีอะไรบ้างแต่ในวันนี้นำเสนอเรื่องของผัวผัวเมียเมียว่า ผัวเมีย ตามลักษณะในทางพระพุทธศาสนานั้นมีอยู่สี่คู่ลักษณะด้วยกันหนึ่งก็คือผัวผีเมียผีเรียกว่าผัวก็ไม่ดี เมียก็ไม่เอาฐานเมียก็ไม่ดีอีกถ้าคู่ชีวิตคู่ไหนมีลักษณะนี้หาความเจริญไม่ได้เลยโยม ลักษณะคู่ที่สองก็คือ ผัวผีเมียเทพธิดาผัวไม่ดีแต่เมียดีอันนี้ยังพอที่จะหาความเจริญได้ คู่ประเภทที่สามเรียกว่าผัวเทพบุตรเมียผีเรียกว่าผัวดีแต่ภรรยาไม่ดีอันนี้ก็ยังพอที่จะหาความเจริญได้อยู่โดยอาศัยคุณธรรมความดีของฝ่ายผู้ที่เป็นสามีและประการคู่ที่สี่ก็คือผัวเทพบุตรเมียเทพธิดาถ้าคู่ชีวิตไหนคู่นี้ เรียกว่าผัว ฝ่ายสามีก็ดีฝ่ายภรรยาก็ดีชีวิตย่อมมีความเจริญรุ่งเรืองแน่นอนโยมเพราะนั้นคลิปธรรมะเพื่อชีวิตในวันนี้เป็นคลิปสั้นๆอย่าลืมกดติดตามที่ช่องชมรมคนมีบุญ Channel เพื่อติดตามคลิปธรรมะในโอกาสต่อไปในวันพรุ่งนี้มาติดตามดูมาติดตามโยมว่ามาติดตามโยมอาตมาจะได้นำเสนอหน้าที่ของผู้ที่เป็นสามีว่ามีอะไรบ้างหน้าที่ของผู้ที่เป็นภรรยาว่ามีอะไรบ้างในวันนี้ธรรมะสวัสดีขอเจริญพร